ม้วน ม้วนครับ น้องมาทำไรนี่วันนี้ ฮะ มาทำไร บอกเลียวว่าไม่ต้องมาทำไม่ได้ หรือไม่อยากอาบก็ไม่ต้องมา อืมนางงอขอหักเลยล่ะ อืม น้องดนเกินเบอร์ ตอนนี้อาบไม่ได้เลยครับตองมวนนะ ดุเกิน แต่ก่อนนั้นอาบได้ แต่ตอนนี้มันคูณสามคูณสี่มาแล้ว มาสิบครั้งอาบได้สองครั้งครับตอนนี้ ใช่ไหมตองมวน อาบมาวันนี้ อืม เดี๋ยวแต่อารมณ์นะ แต่ก่อนนั้นมาสิบครั้งอาบได้เก้าครั้งครับ แต่ตอนนี้มาสิบครั้งอาบได้สองครั้งสามครั้ง อืม แต่ก็ยังมาเพื่ออาบได้ อืม พอพูดถึงเห็นไหม พอพูดเดี๋ยวถึงแต่ไม่ยอมอาบนี่รอบนี้ก็แต่ไม่ยอมอาบ อ่า เออ บอกกันตรงๆไม่อาบ อาบไม่ได้ครับตัวนี้ ฮะ พอแม่มันมาทุกครั้งก็ไม่ใช่ว่าอาบได้ทุกครั้งครับ อืมแต่นางงอคอหักเนี่ย นะ ไปกลับบ้านตะกันนะ กลับบ้าน อืมเอาลูกเอา อืม